You, you, you. California dreaming about you.
อ่ากราบสวัสดีครับผมครับ ก็ผมรัดอะไรมานะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่น Survival Game นะครับอ่าอย่างแรกนะครับ ก็ตัดไม้นะครับ ตัดไม้เพื่อสร้างบ้านนะครับ อันนี้ทุกคนก็ต้องรู้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มา Survival Game นะครับเฟซบุ๊กหลักนะครับ ก็ก็ผมก็จะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนกลุ่มก็ก็ผมก็จะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับกลุ่มด้วย อ่า จะตัดไปประมาณแค่ยี่สิบท่อนก็พอนะครับอ่าตอนนี้ก็ได้แค่สิบแล้วนะอ่าไม้ขาวก็จะเอาไปแค่สิบพอนะ เอ้ยไม่เอาเอาไปยี่สิบเท่าเดิมมันรวมกันแล้วเป็นสี่สิบนะครับ ชีวิตแม่งโคตรอัปรีเลย อือหือชอบตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่าเนาะก็แต่เดิมก็ดีนะต้นไม้เยอะเยอะแยะเลย ส่วนการทำเลก็จะทำไหนดี ไอไม่รู้ไอนอนนา ก็ได้อย่างละสี่นะครับ ตัดไปเรื่อยๆเหตุผลที่ผมยังไม่ทำเครื่องมือก็เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผมจะสร้างบ้านก่อนนะแล้วค่อยทำเครื่องมือนะครับตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นิดหน่อยนะ ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ก็ผมอยากให้ถึงหนึ่งหมื่นเอ่อวิวไวๆนะครับ อ่า และตอนนี้ผมก็ได้เป็น Creator นะครับ ตอนนี้เมื่อเช้านี้เอ่อ YouTube ก็ส่งในงานมาครับ ก็ผมก็ดีใจนะครับ ถ้าเอ่อยอด sub ของผมนะ ถึงสองพันผมก็จะสมัครเป็น partner นะครับ แล้วก็ไปรอดูในงานนะครับ หน้าผม อ่า นี่ก็ใกล้จะได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยหรือว่าเที่ยงวะผมปรับเป็น easy อยู่ก็ไม่ต้องกลัวกันไงอีกสองก้อนท่อนเดียว โอเคยี่สิบแล้วก็ไม้ขาวอีกห้านะครับ อ่า ไม้ขาวผมก็จะทำเป็นเสานะครับ เสาให้สวยงาม ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณก็จะเบื่อนะ ผมเชื่อนะ แต่ก็อยากให้ดูนะ อย่าเพิ่งเบื่อนะ อ่า ก็ครบเรียบร้อยนะครับไปแล้ว อ่า ส่วนที่ทำเลก็ ตรงไหนดี อะ ตรงนี้แล้วกันนะ กว้างดี ก็ขอพักไม้แป๊บ อืม อ่า ได้หนึ่ง stack กับ เอ่อสิบหกสิบหกบล็อกนะ จะทำเป็น อ่า บ้านอย่างเช่นหลังนี้นะ อืม ถึงการสร้างบ้านผมจะไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะ อ่า ก็จะใช้ โอ้ยเดี๋ยวยากจะภัยอ่า ได้แล้ว อ่า ถุย อ่า นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะ บ้านของผม นี่เลยอืมตรงนั้นเป็นเสาดีกว่า อ่า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ อืมไม้หมดเยอะชิบหายเลย ยังไม่ทำอะไรเลย จะหมดแล้ว หมดเป๊ะพอดี แต่แต่แต่เป็นไงล่ะครับ สวยไหมล่ะ นี่แอปเบลไหมล่ะเพื่อน อ่าก็อยู่ประมาณนี้นะ ก็คราฟไปเลย อืม ข้างบนเหรอ ข้างบนก็ ไงดี ไม้อาจจะหมด ก็ไม่เป็นไร อืม เออ ก็อยู่ประมาณนี้นะ ประตูหัวดอ เชยก็สติ๊ก โอ้ชิตไม้หมด ก็ไม่เป็นไร ก็ไปตัดนะครับ ก็ก็จะอยู่ประมาณ อ่าสิบสองนาทีนะ ก็จะลงประมาณแค่นี้ ไม่ได้เข้าจากไหนวะเดี๋ยว part หน้าก็จะทำฟาร์มนะครับ ฟาร์มข้าว แต่ part นี้ก็จะทำเป็นบ้านก่อนนะ แค่นี้ก็จะเพียงพอแล้วนะครับ อ่าไม่เอาอะไรมาก แต่แล้วบ้านผมนี่สวยนะ อยากจะบอกไม่อยากจะโม้แต่ทำ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระจก เอ้ยเดี๋ยว กระจกก่อน อืมจำแรงชิบหาย เฮ้ย กรวด เดี๋ยว part หน้าค่อยมาเอาก็ สียานพอนะไม่เอาอะไรมาก เฮ้ยหวัดดีอาหารเย็น นี่เจ้าคืออาหารเย็นข้าจมูกอุดเจ้าจะหนีไปไหน นี่คือการทารุณกรรมสัตว์ที่โหดเหี้ยมที่สุดอือฮึมาแล้วเฮ้ยไม่จำเป็นต้องปิด ก็ครับเลยเหมือนกัน ขอทำดาบนะ อืมโอเค แล้วก็สแต็กทุยสติ๊กอ่าสองอันแล้วก็ อืมทำอะไรต่อดีวะ เอออ่าไม่ต้องหรอกขี้เกียจอ่าต่อเติมมาอย่างนี้ เฮ้ย ก็จะไปขุดหินนะครับ เฮ้ย โอ้ ลืมเลย ชิบหายละ ตัดไม้ก่อน นี่ก็จะข้ามแล้วเนี่ย ยังหาอะไรไม่เจอเลยเนี่ย จะทำทอสคุณหินก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันยังเที่ยงอยู่เลย ขุดหินดีกว่า หินอยู่ไหนวะ รู้ไหมทำไมผมไม่ไปขุดข้างล่าง ก็ขี้เกียจขึ้นมาเหมือนเดิม เบื่อ มันก็จะหาหินนะครับเฮ้ยหวัดดีเจ้าแกะหน้าโง่เอาเนื้อและขนเจ้ามาโอ้แหลกเอ้าทำไมมันแหลกนี้วะ ก็ไม่ได้เล่นสองคนเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นนะอ่าฮะ ผมว่ามีสปาอยู่ข้างนี้ผมรู้นะสวัสดีอาหารยี่ท่านก็ไม่น่ามานี่เลย ว่าแล้ว มันต้องมีสปาชิบหายแล้ว แล้วจะไปหาหินตรงไหนวะเนี่ย อะตัดสินใจละขุดเอาเลยดีกว่า ใต้นี้แหละ ก็จะหินไปพอมากพอสมควรอยู่นะผมว่าน่าจะไม่มีนะผมมา มันมาไกลขนาดนี้ เอ้ยนั่นไง ชัดเจนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะหลุมนี้มาจากไหน ว้าว โอ้โห สุดยอด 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 แป๊บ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 ขอปิดกั้นก่อนเผื่อมีอะไรออกมาจากข้างหลัง โอ้โห ซึ่งเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมหาศาลเลย ไม่เปลืองไม้นะ ถ้าเจออะไรแบบนี้ผมก็คงไม่เปลืองไม้หรอก อือหือ มาหาหิน เจอของดี ขุดแป๊บ เนี่ยได้ทอดแล้วได้ทอดแล้วคืนนี้ เดี๋ยว part หน้าก็จะมาเอาเหล็กนะ รอดู พวกหัวดอทั้งหลาย แค่นี้ก็จะเพียงพอแล้วมั้งเนาะไม้เดี๋ยว part หน้าค่อยมาเอาตอนนี้ไม่ถึงเพราะไงก็จะมาเอาเหล็กอยู่ดี เออบ้านกูแถวไหนวะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนั่นไง น่าในบอมมี่จะมาด้วยนะ อืมแล็กชิป เออ โอ้ยลืมเลย ว่าจะไปเอาหิน ไม่เป็นไร ทอดทอดแต่พานี้ขอทอดก่อน เช อ่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วว้าวโอ้โห ทอสกูจะมาทำแสงอะไรเยอะแยะขนาดนี้ มา แค่นี้ ก็ ลาละเนอร์บ๊ายบายอปาจาเฮวู้ฮู้
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I.